สวัสดีค่ะ วันนี้มาเล่น pickacard กันนะคะ จะมีไพ่ทั้งหมด 6 กองให้เลือกนะคะ เลือกตามที่คุณรู้สึกดึงดูดใจดึงดูดสายตาได้เลย เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมีอะไรที่อยากจะบอกคุณในตอนนี้นะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 3 4 5 6 นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานและมองไปที่ไพ่ใบนั้น เดี๋ยวก๊อฟจะเปิดให้ทีละใบนะคะ เริ่มต้นจากใบที่ 1 ก่อนเลยนะ ใครที่เลือกใบนี้นะคะ กองแรกเรามาดูกันว่าสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณคืออะไร ไพ่เงินค่ะ คุณกำลังจะได้เงินนะคะ กำลังจะมีโอกาสทางการเงิน มีคนหยิบยื่นเงินมาให้คุณ หรือกำลังจะได้เงินถุงเงินถัง จะได้เงินจากการทำงาน จะได้เงินจากมรดก ได้เงินจากทรัพย์สมบัติ เงินจากโชคลาภนะคะ หรือจะได้เงินจากการทำงานการลงทุนนะ หรือจะได้จากการเสี่ยงโชคใดๆก็ตาม แต่คุณมีโอกาสที่คุณจะได้เงิน กองแรกนะ มีโอกาสที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะ มาดูต่อมากองที่2ค่ะ ไพ่คนรักเก่ากลับมาคืนดี มีใครที่คุณรอคนเก่าๆ รักเก่าๆ เพื่อนเก่า แฟนเก่า กิ๊กเก่านะคะ มีเกณฑ์ที่คนคนนั้นจะกลับมาขอคุณคืนดีนะ หรือใครที่คุณกับแฟนโกรธกัน งอนกัน ไม่คุยกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เตรียมตัวเขากำลังจะมาง้อคุณ เขากำลังจะมาขอคืนดีกับคุณ จะมีการไกล่เกลี่ยปรับความเข้าใจกันนะคะ หรือคนรักเก่าๆจะกลับมาคืนดีกับคุณนะ ต่อมากองที่3ค่ะ ไพ่แหวนเพชรนะคะ คุณมีโอกาสที่คุณจะได้เพชรนิลจินดานะคะ หรือของมีค่าเครื่องประดับเพชรพลอย แหวนมั่น บางคนมีโอกาสได้สวมแหวนมั่น บางคนได้มรดกตกทอดนะคะ เกี่ยวกับเครื่องเพชรเครื่องพลอยนะคะ หรือบางคนกำลังจะมีการลงทุนนะคะ เกี่ยวกับการซื้อทอง ซื้อหยอง ซื้ออะไรไว้เก็งกำไรอะไรประมาณนี้นะคะ หรือมีเกณฑ์ที่ใครจะมาขอคุณแต่งงานได้สวมแหวนมั่นได้สวมแหวนเพชรนะคะ หรือได้ของทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากๆก็เป็นไปได้นะคะ หรือได้ของมีค่านะ เร็วๆนี้ ต่อมาใบที่4ค่ะ หลายๆคนนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณกับครอบครัวจะได้ไปเดินทางท่องเที่ยวนะคะ จะมีเกณฑ์ได้นั่งเครื่องบิน ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศ หรือไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังรอวีซ่ารอการเดินทางไกลจะไปทำงานจะไปหาครอบครัวจะไปพักผ่อนนะคะ หรือจะไปเรียนต่อนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไป ใครที่คุณอยากนั่งเครื่องบิน หรืออยากที่จะเดินทางไปต่างประเทศ ไปตั้งรกรากอยู่ต่างประเทศนะคะ ย้ายถิ่นฐานบ้านเกิดไปอยู่ต่างประเทศ มีเกณฑ์ที่จะได้ไป นะคะ หรือใครที่คุณกำลังรอการที่ครอบครัวจะไปพักผ่อนหย่อนใจ holiday มีเกณฑ์ที่จะได้ไป นะคะ อาจจะไปต่างถิ่นแดนไกลเลยก็ได้ ใครรอวีซ่าพาสปอร์ตมีเกณฑ์ที่จะได้รับเร็วๆนี้ ต่อมาค่ะ นะคะ ใครที่กำลังทำไม่ว่าจะเป็นการงานธุรกิจ การเรียนการศึกษา หรือกำลังคิดที่จะทำอะไรอยู่ก็ตาม ที่คุณกำลังรอว่าจะสำเร็จไหม บอกเลยว่าสำเร็จ ใครที่กำลังเรียนอยากจะรู้ว่าจะจบไหมนะคะ การศึกษาปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก หรือจะสอบแข่งขันอะไรจะสำเร็จไหม สำเร็จ สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็สำเร็จ นะคะ หรือการที่จะได้รับประกาศนียบัตรอะไรบางสิ่งบางอย่างได้รับความยินดี นะคะ ได้รับเกียรติบัตรโล่อะไรประมาณนี้ นะคะ คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความสำเร็จ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะคิดที่อยากจะทำหรืออยากจะได้อะไร คุณจะประสบความสำเร็จ นะคะ ต่อมาใบสุดท้ายนะ เกี่ยวกับไพ่การเจ็บป่วย นะคะ อย่างแรกเลยที่ต้องเตือนก็คือสิ่งที่อยากจะเตือนในเรื่องของสุขภาพนะ ให้ไปหาหมอตรวจสุขภาพบ้างช่วงนี้ นะคะ หรือระวังลูกหลานหรือตัวคุณเองนะคะ มีการเจ็บการป่วยคนที่คุณรัก หรือถ้าใครเจ็บป่วยอยู่นะคะ การเจ็บป่วยจะเจอหมอดี เจอยาดี เจอโรงพยาบาลดี จะหายยิ้มออก นะคะ จะหายเป็นปลิดทิ้งเลยแหละนะ เพราะไพ่นี่เป็นไพ่ไม่ได้เป็นไพ่ที่แบบว่า คือหมอยิ้มไม่ได้เป็นไพ่ร้ายแรงอะไรนะคะ แค่ให้คุณระวังดูแลสุขภาพให้ดี นะคะ ส่วนใครที่คุณ เจ็บป่วยเดี๋ยวคุณจะหายดี นะคะ เจอยารักษาโรคที่ดี เจอหมอที่ดีนะ นี่ก็คือคำตอบของแต่ละกองนะคะ โชคดีมีความสุข กดติดตาม กด Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจให้กอบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ